นั่นก็เป็นเรื่องของคนกีฬา
ค่ะ
ที่เข้าสู่วงการเมืองแต่ไม่ได้ไปอยู่ที่พรรคของคนกีฬา
อืม ค่ะ
รู้ไหมว่าพรรคคนกีฬาพรรคใคร
พรรคใครคะ
พรรคของบิ๊กหอย
อื
บิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลตั้งพรรคมาแล้วว่าพลักพรรคพรรคพลังคนกีฬา
ม สัจกุลนะคะ ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้สึกเงียบไป
อืม
ได้ข่าวว่ากำลังกว้านตัวนักกีฬาดังๆเข้าไปแต่ว่าเข้าใจว่าคงจะไม่ได้ตัวพลาดอนไปแล้วล่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
นะฮะเนื่องจากว่าพลาดอนมาอยู่พรรคนี้
มีแล้วนะคะ
เห็นมีนักมวย
อืม
เจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ค่ะ
จะไปลงนครศรีธรรมราช
อ่ะ หนึ่งคนละหนึ่งท่านแล้ว
หนึ่งคนและสัปดาห์ที่แล้วบอกผมทีนี้มาดูเรื่องของสาระ
ค่ะ
เขามีการเปิดนโยบายของพรรคการเมืองสองพรรคใหญ่คือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยออกมาแล้วนะครับลองไปดูซิว่าสาระของพรรคการเมืองคือนโยบายของพรรคการเมืองสองพรรคใหญ่เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูด้านแรกก่อน คือมันมีด้านสังคมเศรษฐกิจและก็ด้านการพัฒนาประเทศ นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ในด้านสังคมไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนถาวรตั้งกองกำลังพิเศษแก้ยาเสพติดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกคนโครงการบ้านมั่นคงทั่วประเทศบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีเพิ่มเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำระดับมหาวิทยาลัย สองจุดห้า แสนคนพัฒนาศูนย์เด็กเล็กนะฮะนี่ลองเปรียบเทียบนะครับ ส่วนของพรรคเพื่อไทยค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันปริญญาตรีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้ทุนมหาวิทยาลัยละพันล้านให้นักศึกษากู้สร้างธุรกิจ เอส เอ็ม อี ฟื้นมาตรการลดค่าครองชีพประชาชนคงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคแล้วก็ฟื้นกองทุน เอส เอ็ม แอล สามแสนห้าหมื่น เอ่อ สามแสนห้าแสน แล้วก็ เจ็ดแสน บาท ไปทางด้านเศรษฐกิจพรรคประชาธิปัตย์เขาบอกว่าจะเพิ่มกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกันรายได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีจัดโฉนดชุมชนอีก สองจุดห้า แสนคนแก้หนี้นอกระบบ หนึ่ง ล้านคนประกันสังคมแรงงานนอกระบบ ยี่สิบห้า ล้านคนบำนาญคนอายุ หกสิบ พัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สองหมื่น ล้าน ทางเพื่อไทยเขาบอกว่า ข้าวเปลือกความชื้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อืม ค่ะ
นี่เอาใจชาวนา
ค่ะ
พักชำระหนี้ไม่เกิน ห้าแสน บาท ห้า ปีเครดิตการ์ดเกษตรวงเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไม่เสียดอกเบี้ยเพิ่มวงเงินกองทุนหมู่บ้าน หนึ่งล้านบาททุกหมู่บ้านนโยบายบ้านหลังแรกและรถยนต์คันแรกนำมาลดหย่อนภาษีได้
อืม
นะครับ ส่วนทางด้านพัฒนาประเทศพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน นะครับสร้างแหลมฉบังให้เป็นเมืองท่าอย่างสมบูรณ์แบบเงินลงทุนกว่าแสนล้านพลิกโฉมเมืองท่องเที่ยวชายฝั่งภาคใต้และแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศด้วยเงินลงทุนหมื่นล้านบาทต่อปีขยายบรอดแบนด์ สามจี อินเทอร์เน็ตชุมชนอินเทอร์เน็ตชุมชนสู่ทุกตำบลภายใน สี่ ปีทำเขตเศรษฐกิจเกษตรพิเศษเดินหน้าต่อในการบริหารจัดการแหล่งน้ำทั่วประเทศ เร่งจัดหาพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นเท่าตัวจากพืชพลังงานลมแสงอาทิตย์ชีวภาพและขยะ ส่วนเพื่อไทยบอกว่า โครงการกู้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเรียนก่อนผ่อนทีหลังผ่อนคืนเมื่อมีงานทำ
อืม อืม
และก็โครงการสามสิบล้านคนเที่ยวไทยคนไทยยิ้มได้ด้วยการปรับภาพลักษณ์ประเทศ
ค่ะ
นี่นโยบายหลักๆของสองพรรคการเมืองใหญ่คือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรค
ค่ะ เพื่อไทย
เพื่อไทยนะครับส่วนพรรคขนาดกลางขนาดเล็กนั้นขณะนี้นโยบายเขาคงกำลังทำกันอยู่นะฮะ
นะคะ ค่ะ ก็ต้อง
แต่ว่าตอนนี้ทยอยเปิดตัวบุคคลก่อนก่อนที่จะเปิดตัวนโยบาย
ค่ะ
ส่วนพรรคใหญ่เปิดนโยบายก่อนตัวบุคคล
ก่อน ไว้ทีหลัง
ยังไม่เปิดนะ
นะคะ
ทีนี้
อ่า
ร้อนๆตอนนี้ก็คือเรื่องของสวสรรหาเจ็ดสิบสามท่าน
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรรมการสรรหาซึ่งมีท่านชัดชลวรประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นประธานเนี่ยนะครับก็กำลังเคาะอยู่เห็นว่าวันนี้เนี่ยรายชื่อจะออกมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นอย่างช้าที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยกกตท่านติดที่จะไปชี้แจงเรื่องของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสามฉบับต่อที่ประชุมสมาชิกวุฒิสภานะครับทีนี้ก็มีการกะเกณฑ์กัน
ค่ะ
มีการกะเกณฑ์ข่าวกันตอนนี้นะครับว่าคนนั้นจะได้คนนี้จะได้
อืม
เช่นอดีตสวเลือกตั้งปีสี่สามที่เข้ารับการสรรหาครั้งนี้มีหกคน
ค่ะ
มีคุณศักดิ์กอแสงเรืองอดีตสวกทมและอดีตกตสที่มีชื่อปรากฏเป็นข่าวว่าจะได้รับการสรรหาล่าสุดเขาว่ากันว่าอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาเนื่องจากขาดคุณสมบัติการเข้ารับสรรหา
ค่ะ อา ค่ะ
เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องพ้นจากตำแหน่งเดิมห้าปีก่อน
อืม
ปรากฏว่าสวชุดแรกเนี่ย
ค่ะ
อาจจะขาดไปสิบเอ็ดวัน
เท่านั้นเองนะคะ
อืมเท่านั้นเอง
อืม
นี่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 ก็ชื่อแต่ชื่อที่แพร่มๆออกมาตามสื่อเนี่ยก็มีเยอะนะครับที่น่าสนใจก็คือการแข่งขันกันในตำแหน่งประธานวุฒิสภา
อืม ค่ะ อ๋อ เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาว่าตัวเก่งสองท่านคือสวนนทบุรีท่านดิเรกถึงฝั่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านเป็นอดีตผู้ว่านนทบุรี
ค่ะ
กับอีกท่านหนึ่งก็คือสวฉะเชิงเทราท่านนิคมไวยรัตน์พานิช
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ท่านเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งอยู่
อืม
นะครับนั่นก็จับตาดูนะครับภายในไม่กี่วันนี้คงจะทราบ
ใช่ค่ะ เราก็บอกว่าให้คุยหารือกันนะคะตกลงกันซะว่าจะส่งใครลงชิงเก้าอี้
อืม ครับตอนนี้ไปดูไปดูบรรยากาศสงกรานต์นะครับใกล้จะถึงวันสงกรานต์ตอนนี้ก็เริ่มมีกิจกรรมกันแล้วไปที่บ้านสี่เสาก่อน
นะคะ ใช่ค่ะ ต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เป็นที่แรกเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาค่ะ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะคะ ท่านก็เปิดบ้านสีสาวเทเวศ ให้ผบ.เหล่าทัพนะคะ รวมถึงนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตบเท้าทยอยร่วมรดน้ำดำหัว ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่จะมาถึงนี้นะคะ ประกอบไปด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทั้งสี่เหล่าทัพและนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะคะ ขณะนี้นะคะบรรดานายทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ทยอยเดินทางมาค่ะ อาทิพลเอกกิติพงษ์เกตโกวิทปลัดกระทรวงกลาโหม พลเรือเอกกำธรพุ่มหิรัน ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะ และพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย ซึ่งบรรยากาศที่บ้านสีสาวเทเวศวันนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะพลเอกเปรมนะคะสวมเสื้อสีฟ้าสดใสแล้วก็ได้กล่าวชมเชยผู้นำเหล่าทัพรวมถึงข้าราชการที่เข้ามารดน้ำขอพรด้วยนะคะว่าถือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ในการสืบสานวัฒนธรรมไทยที่ดีแล้วก็มั่นใจนะคะว่ากองทัพมีความเข้มแข็งซึ่งตนเองจะยืนดูการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพด้วยความสนใจ พร้อมกันนี้เวลาต่อมานะคะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีและประธานมูลนิธิรัฐบุรุษและมูลนิธิอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ได้นำคณะข้าราชการทั้งสองมูลนิธิเข้ารับพรจากพลเอกเปรมเช่นกันนะคะและหลังจากนั้นพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็นำคณะข้าราชการตำรวจเข้ารดน้ำขอพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยเช่นกันซึ่งวันนี้นะคะพลเอกเปรมก็ได้มอบหนังสือจิตคือพุทธะของพระราชวุฒาจารย์หรือว่าหลวงปู่ดุลอตุโลรวมถึงหนังสือเรียนรู้หลักการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นทีเดียวที่บ้านสี่เสาเทเวศค่ะ
ครับ พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้และเงินช่วยเหลือที่มีปรากฏว่ามีม็อบ
ค่ะ อืม ค่ะเขาบอกว่ายังได้รับไม่ทั่วถึง
มาบอกเงินไม่ถึง เงินไม่ถึงถึงไม่ถึงเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
มีข่าวว่าราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมที่นครศรีธรรมราช
อืม
แล้วก็ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ของทางราชการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครอบครัวละ ห้าพัน บาทได้รวมตัวกันประท้วง
ค่ะ
รัฐบาลว่าไม่ทั่วถึง
อืม อืม
เราจะไปตรวจสอบกันก่อน
ค่ะค่ะ
สดๆจากผู้สื่อข่าวของททบห้าคุณพิชยาวันทองทางโทรศัพท์นะครับคุณพิชยาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิช
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยาครับ คุณพิชยาครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับที่นั่น
ตอนนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านจากหลายอำเภอเลยทีเดียวนะครับได้พาลูกบ้านมาร่วมชุมนุมเรียกร้องต่อทางราชการในเรื่องค่าชดเชยความเสียหายจากอุทกภัย ห้าพัน บาทอันนี้มาถึงรอบก่อนนะครับไม่ใช่รอบนี้นะครับภายหลังที่มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัตินครศรีธรรมราชเป็นภัยพิบัติทั้งจังหวัดนะครับแต่กลับว่าหลังจากมีการสำรวจมีส่งรายชื่อแล้วเนี่ยมีไม่มีรายชื่อของบางตำบลเลยทั้งตำบลที่ได้รับความเสียหายเช่นตำบลปากนครอย่างเงี้ยฮะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างแรงแล้วมีถุงยังชีพพระราชทานลงมาช่วยด้วยในรอบก่อนเนี่ยแต่กลับไม่มีรายชื่อได้รับค่าชดเชยในครั้งนี้เลยครับ
ครับ อืม อืม อืม
และยังอีกมาทำนองเดียวกันอีกหลายๆตำบลนะครับก็ทำให้วันนี้ทั้งวันนะครับมีประชาชนนะครับเข้าทยอยเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่องบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
มี
ค่ะ
กำนันกำนันยศแก้วเขียวนะฮะนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยเนี่ยแกบอกว่าเหตุที่กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องนำลูกบ้านมามาเรียกร้องในครั้งนี้เพื่อต้องการให้รัฐบาลเข้ามาชี้แจงให้ทราบว่าใช้หลักการอะไร
มีมีสักเท่าไหร่
อืม
ในการที่พิจารณาเพราะว่าทั้งภาพถ่ายทั้งเอกสารทั้งอะไรแล้วแต่ที่เรานำเสนอเนี่ย ต่างมีข้อมูลว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างแรงนะครับแต่
ค่ะ
อืม
กลับไม่มีรายชื่อในครั้งนี้เพราะว่าเขาตอบกับกับลูกบ้านไม่ได้
อืม
ว่า ใช้หลักการอะไรในการตัดพวกเขาออกนะครับจาก เจ็ดหมื่นเก้าพัน รายเหลือแค่ สามหมื่น กว่ารายเท่านั้นเองครับ
อืมค่ะ
ครับและตอนนี้ทางส่วนราชการตัวแทนรัฐบาลหรือผู้ว่าได้ออกมาชี้แจงกับประชาชนหรือยังครับ
ครับผู้ว่าตอนนี้ให้ให้ทางแกนนำนะฮะรวบรวมให้ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านรวบรวมเอาข้อมูลมาเพื่อจะนำเสนอทางราชการโดยเฉพาะสำนักนายกรัฐมนตรีว่าให้มาพิจารณาดูดูเรื่องเหล่านี้ครับ
มีประชาชนมารวมตัวกันประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ตอนนี้ประมาณสักห้าพันได้ครับ
โอ้โห
อืม
ค่ะ
แต่ก็มีประชาชนเข้ามาเรื่อยๆนะฮะทางประตูด้านหน้านะครับ
อืม ครับมาตั้งแต่เมื่อ
รอรอประชุมอยู่ด้านบนครับยังยังไม่ได้ลงมาชี้แจงกับชาวบ้านแต่อย่างใดแต่ว่าได้ส่งคนเข้าไปพูดคุยแล้วก็ให้รวบรวมข้อมูลเพื่อให้นำมาพูดคุยกันชั้นบนครับ
ครับหมายความว่าการเดือดร้อนนี่เดือดร้อนจากน้ำท่วมเมื่อเมื่อไหร่ฮะไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้เดือดร้อนเมื่อเมื่อครั้งก่อนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งครั้ง
ไม่ใช่ปีนี้
ไม่ใช่รอบนี้นะคะ
ครั้งเดือนนี้นะครับหมายถึงว่าเดือนสิบสองครั้งก่อนที่มีการแจ้งกันนะครับ
ค่ะ
อืมอืมขอบคุณมากครับคุณพิชยาครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็มีข่าวนะฮะว่าคุณสาธิตวงศ์หนอง
ค่ะ
มีตำบล
ค่ะ
บางรายชื่อเนี่ยน้ำท่วมครั้งก่อนมีการเสนอชื่อเพิ่มเติมอีกกว่า
ค่ะ
เจ็ดหมื่น รายชื่อ
ค่ะ
แล้วก็พบว่ามีการทุจริตเนื่องจากบางตำบลมีรายชื่อมากกว่าทะเบียนบ้าน
อืม ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลจ่ายไม่ได้เพราะเป็นภาษีประชาชน
อืม
ต้องมีหลักฐานครบถ้วนจึงต้องตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียม
ค่ะ อืม
โดยมีตัวแทนของสตง
กำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะท่านท่านนะคะ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วก็ปภ
ค่ะ
นะครับป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยลงไปตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ต้องไปชี้แจงนี่ฐานเสียงของพรรค
ค่ะ ใช่
ประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ เสียงชาวบ้านก็บอกว่าบางรายบ้านหลังติดกันบ้านหนึ่งได้บ้านสองไม่ได้ อ้าว เป็นอย่างนั้นไปนะคะ
เออใช่ใช่ในนี้ก็บอกมาว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วคุณเริ่มได้ค่าน้ำท่วมยัง
เอาเป็นว่าไปดูบ้านข้าง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
โชคดีไม่ท่วมค่ะ
อ๋อไม่ท่วมเนาะ
ค่ะก็เลยเขาก็เลยไม่ได้ตังค์นั่นเองนะคะแต่ก็อยากให้คนที่เดือดร้อนจริงๆ
อืม ครับ
ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ
วันนี้มีอะไรเอ่ย
วันนี้เป็นเรื่องราวของสาวสวยเสียงดีที่เพิ่งจะมีข่าวเลิกลากับหนุ่มกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ไปหมาดๆมาชาวัฒนพานิชค่ะ ไปดูซิว่าหลังเลิกรากับหนุ่มกฤษไปแล้วท่ามกลางข่าวลือที่ว่าเธอมีหนุ่มใหม่มาดามใจเรียบร้อยจริงหรือไม่ ดิฉันบุกไปคุยกับพี่ชาถึงห้องอัดของเธอเลย สักครู่เดียวค่ะ